รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไปสามารถรับชมได้ทุกวัย
ฉันเดินเข้ามาสายตามันแรงไป เช้า เธอเริ่มจะสั่นฉันเข้ามาใกล้ พายุ อยากเป็นเวที body เข้ามาในโลกของฉันเข้ามาใน fantasy world เข้ามาใน fantasy world
SUPERSTAR Academy โรงเรียนดนตรีและศิลปะการแสดงที่ไฮเทค ล้ำสมัยใจกลางทองหล่อ ใหม่ Samsung Omnia to Smartphone อัจฉริยะง่าย เร็วทุกการใช้งาน สูงวัยสบายใจกับเมืองไทยประกันชีวิต บ้านธนาพัฒน์เฮาส์สาทรนราธิวาสเพราะเรารู้ว่าคนเมืองต้องการอะไร
ขณะนี้ถ่ายทอดสัญญาณจาก Crystal Design Center ศูนย์รวมสินค้ามีดีไซน์ และไลฟ์สไตล์ที่สมบูรณ์แบบที่สุดในเอเชีย เลียบทางด่วนเอกมัยรามอินทรา
And did it my way.
โปร
Upside inside out, living la vida loca. Push and pull you down, living la vida loca. Yeah.
ผู้ชนะในซีซั่นนี้ได้แก่ คุณผู้ชมครับผมไม่คาดคิดว่าจะประกาศเช่นนี้ในคืนนี้คะแนนเสมอกันนะครับสองท่านที่ว่าได้แก่คุณกอล์ฟอัคราและฟลุ๊กเกริกพลครับ ในเมื่อคะแนนเสมอกันแล้วนะครับผู้ที่จะต้องตัดสินให้กับเราหนักใจหน่อยนะครับในคืนนี้คือ The Judge ของเราทั้ง 19 ท่านด้วยกันครับถ้าพร้อมแล้วกรรมการเตรียมตัวครับ 1 2 3ชูครับ ผู้ชนะซูเปอร์สตาร์ซีซั่น 1ได้แก่คุณกอล์ฟอัคราครับ
กอล์ฟอัคราอมาตยกุลซูเปอร์สตาร์ที่สุดแห่งดาวซีซั่น 1
บอยเขาเปิด
ในโลกที่ลึกลับ ในดินแดนอันไกลโพ้น บนโลก Fantasy World แห่งนี้ มีความสงบสุขมาเป็นเวลาช้านาน จนกระทั่งคนสองกลุ่ม ได้เริ่มก่อตัวขึ้นและทะเลาะวิวาท ทำลายความสงบสุข และก่อให้เกิดอันตรายแก่คนในโลก ราชินีแห่ง Fantasy World ได้สั่งให้ผู้คุมกฎ ร่ายเวทมนต์ให้เรียกเหล่าเทพที่อยู่บนฟ้า มาจุติบนโลก เพื่อดึงเอาความสามารถพิเศษที่เหนือมนุษย์ของพวกเขา มาช่วยให้เกิดความสุขในโลก Fantasy World แห่งนี้ อีกครั้ง
ฉันเดินเข้ามาสายตาร้อนแรงไฟเผา เธอเริ่มจะสั่นฉันเข้ามาใกล้ พายุ อยากจะเต้นเวที sexy body อยากจะเข้ามาใกล้ชิด Come on everybody แค่เพียงหลับตาและจะพาเธอไปเข้ามาใน fantasy world เข้ามาใน fantasy world ถ้าได้สัมผัสเธอจะรู้มันเป็นยังไง ลองมาผจญภัยเข้ามาในโลกของฉัน เข้ามาใน Fantasy World เข้ามาใน Fantasy World ถ้าได้สัมผัสเธอจะรู้มันเป็นยังไง ลองมาผจญภัยเข้ามาในโลกของฉัน ฉันเดินเข้ามาแสงไฟสว่างตัวฉัน พลังที่ดึงดูดสายตาทุกคู่ที่มองฉัน จะพาลงไหล If you dance with me จะพาเธอไป Got set you free แค่เพียงหลับตาและจะพาเธอไปเข้ามาใน Fantasy World เข้ามาใน Fantasy World ถ้าได้สัมผัสเธอจะรู้มันเป็นยังไง ลองมาผจญภัยเข้ามาในโลกของฉัน เข้ามาใน Fantasy World เข้ามาใน Fantasy World ถ้าได้สัมผัสเธอจะรู้มันเป็นยังไง ลองมาผจญภัยเข้ามาในโลกของฉัน Break it down. เข้ามาใน Fantasy World เข้ามาใน Fantasy World เธอได้สัมผัสเธอจะรู้มันเป็นยังไง ลองมาผจญภัยเข้ามาในโลกของฉัน เข้ามาใน Fantasy World Woo!
ซิอุสเทพเจ้าสายฟ้า Queen of Vampire ราชินีแวมไพร์ อาร์เทมิส ราชินีแห่งพงไพร Lord of Blizzard เทพแห่งน้ำแข็ง Angel of Night เทพธิดาแห่งราตรี Fairy of Love เทพธิดาแห่งความรัก